การแข่งขัน Hard Enduro หนึ่งในกีฬาที่ได้ชื่อว่าโหดที่สุดในโลกของวงการมอเตอร์สปอร์ต ที่นี่คือเวทีของนักสู้ ผู้ไม่เคยยอมแพ้ต่อความท้าทาย นักสู้ที่ชื่อ Billy Bolt
Hello Thailand, what's up?
Yeah.
สนับสนุนโดยเทคนิคไทยแลนด์เบอร์หนึ่งเรื่องช่วงล่าง น้องสติ๊กเกอร์ N29 สติ๊กเกอร์สำหรับสาย hard ยูนสุพันธ์ KLH 140G สเต็ประดับแชมป์ Dynotech อุปกรณ์วิบาก Motorex Thailand น้ำมันเครื่องที่ดีที่สุด อะไหล่วิบากไม่ผ่านชัยไทย อุปกรณ์หายากต้องที่นี่เท่านั้น Billy Bolt เกิดและเติบโตในเมืองเล็กชื่อวอลเซนประเทศอังกฤษตั้งแต่วัยเด็ก เขาซึมซับความรักในการขี่มอเตอร์ไซค์จากพ่อของเขาเมื่ออายุเพียง 6 ขวบ เขาเริ่มลงแข่งขันมอเตอร์ครอส แต่ไม่นานนักบิลลี่ก็พบว่าตัวเขามีพรสวรรค์ที่โดดเด่นยิ่งกว่าในการแข่งขันแบบ Trials ซึ่งต้องอาศัยความแม่นยำและทักษะการทรงตัวขั้นสูง เขาเก็บเกี่ยวประสบการณ์จากสนามเล็กๆ ในท้องถิ่นอย่างต่อเนื่อง จนสามารถสร้างพื้นฐานอันแข็งแกร่งให้แก่ตัวเองได้ ปี 2016 ถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในชีวิตของ Billy Bolt เมื่อเข้าก้าวสู่วงการ Hard Enduro ในฐานะนักแข่งอิสระ ที่ไม่มีทีมโรงงานสนับสนุน แม้จะเต็มไปด้วยความยากลำบาก แต่บิลลี่ไม่เคยถอย เขาเดินหน้าท้าทายทุกสนามแข่งด้วยความมุ่งมั่น และฝีมือที่เหนือชั้น จนในที่สุดก็สร้างชื่อเสียงให้ตัวเองได้ในเวทีระดับโลก ปี 2018 Billy Bolt สร้างประวัติศาสตร์คว้าแชมป์ World Enduro Super Series มาครองเป็นครั้งแรก ความสำเร็จนี้ทำให้เขาโดดเด่นในวงการทันที แม้ในปีถัดมาเขาจะต้องพบเจอกับอุปสรรคใหญ่จากอาการบาดเจ็บสาหัส แต่หัวใจของนักสู้ไม่เคยหยุดนิ่ง บิลลี่ฟื้นฟูตัวเองกลับมาแข็งแกร่งอีกครั้ง และคว้าแชมป์ FIM Super Enduro World Championship ปี 2020 ด้วยฟอร์มอันร้อนแรง Billy Bolt ก้าวขึ้นสู่จุดสูงสุดในปี 2021 เมื่อเขาสร้างประวัติศาสตร์ด้วยการเป็นแชมป์โลก FIM Hard Enduro คนแรกของโลก ในการแข่งขัน 24 MX g e s s e n Rodo ประเทศเยอรมนี ชื่อของเขาถูกจารึกไว้ในฐานะตำนานคนใหม่ของวงการ Erzberg Rodeo หรือภูเขาเหล็กสนามที่โหดที่สุดในโลก คือเป้าหมายสำคัญของ Billy Bolt แม้ยังไม่สามารถคว้าแชมป์ที่นี่ได้ แต่ในปี 2025 เขาก็แสดงฝีมือขั้นเทพ และจบอันดับ 2 อย่างน่าทึ่งท่ามกลางสภาพสนามที่เลวร้ายที่สุด แสดงให้เห็นถึงหัวใจของผู้ไม่ยอมแพ้
Hello Thailand, what's up?
Yeah.
เส้นทางของ Billy Bolt ไม่ได้ง่าย เขาต้องเผชิญกับอุปสรรคมากมาย โดยเฉพาะอาการบาดเจ็บรุนแรงในปี 2019 และอีกครั้งในปี 2024 ที่เขาได้รับบาดเจ็บรุนแรงที่หัวเข่า จนต้องเข้ารับการผ่าตัดใหญ่ แต่บิลลี่ไม่ยอมแพ้ เขายังลงแข่งจนจบฤดูกาล พร้อมทั้งคว้าแชมป์โลกซูเปอร์เอนดูโรในปีเดียวกันได้สำเร็จอย่างน่ามหัศจรรย์ เบื้องหลังการแข่งขัน บิลลี่เป็นคนสนุกสนานอบอุ่นและเข้าถึงง่าย เขาแบ่งปันชีวิตประจำวันและเรื่องราวการแข่งขันผ่านโซเชียลมีเดีย จนกลายเป็นขวัญใจแฟนคลับทั่วโลก บุคลิกที่แท้จริงนี่เองที่ทำให้ Billy Bolt ไม่ใช่เพียงแค่แชมป์ในสนาม แต่ยังเป็นแรงบันดาลใจให้คนรุ่นใหม่ทั่วโลก ในวันนี้ด้วยวัยเพียง 20 ปลายๆ Billy Bolt มีตำแหน่งแชมป์โลกถึง 7 สมัย และยังคงเดินหน้าท้าทายทุกขีดจำกัด ไม่ว่าจะเป็นสนามกลางแจ้งที่โหดหิน หรือสนามในร่มที่ต้องอาศัยความแม่นยำขั้นสูง Billy Bolt ยังคงพิสูจน์ว่าเขาคือนักสู้ตัวจริงแห่งวงการฮาร์ดเอนดูโร นี่คือเรื่องราวของ Billy Bolt นักสู้ผู้ไม่เคยยอมแพ้ ชายหนุ่มผู้เริ่มจากเด็กเล็ก ๆ ที่รักในมอเตอร์ไซค์สู่การเป็นตำนานแห่งวงการฮาร์ดเอนดูโรชีวิตของเขาคือเครื่องพิสูจน์ว่าเมื่อเรามีความฝันและความมุ่งมั่น ทุกสิ่งที่คิดว่าเป็นไปไม่ได้ ก็สามารถกลายเป็นความจริงได้เสมอ และตำนานบทนี้ก็ยังคงดำเนินต่อไปด้วยหัวใจที่ไม่หยุดยั้งของ Billy Bolt
หากคุณชื่นชอบเรื่องราวที่เราได้ถ่ายทอดในวันนี้ และอยากให้เราเดินหน้าสร้างสรรค์สิ่งดีๆแบบนี้ต่อไป ช่วยสนับสนุนพวกเราง่ายๆ เพียงแค่กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ทีมงานของเราได้สร้างผลงานที่มีคุณค่า และสวยงามแบบนี้อีกต่อไป ขอบคุณจากใจที่ร่วมเดินทางไปพร้อมกับเรา